ผีหลอกผีหลอกวิญญาณหลอน
ให้มึงกลับไปก่อน เดี๋ยวมึงกลายเป็นศพ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ก็มาดิครับมันหล่อไอ้เวร
หนีไปไหน
ครับโอ้ใครห้าม ก็มาดิครับมันหล่อ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ก็มาดิเออมันหล่ออยู่เวร นี่โอ้โห อุตส่าห์หวังดีนะครับ ก็มาดิครับมันหล่อ
ช้างก็ตามแกไปสักที่
ไม่ใช่ก็ตาม <laughs> เหยียดพ่อเหยียดแม่มึงสิ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก